นี้เราอยู่ที่บางบ่อนะฮะทริปปลาตันนะ หมดห่วง
ช็อกเชิกหมดเลยเนี่ยเราต้องมาต่อช็อกก่อน
โอ้โห
ถ้าว่ามันห่วงไม่หมดก็ไม่ต่อช็อกเลยไม่ได้กลับมาหรอก
ไงวันนี้ยากไหม
ยาก ยากเหมือนเดิม
โทษนะครับ โทษฮะโทษฮะขอทางหน่อยฮะ
เอ้าน้ำมาด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับผม
ไม่เห็นเลย
ผมนี่ผมเอาของมาให้เขาผมก็จะกลับแล้วเนี่ย ฮะ
เสื้อผ้า
มีมีเปลี่ยนอยู่
ของแท้
ไม่ได้หรอกช่วงเนี้ย ลงน้ำเป็นเรื่องปกติ ลงน้ำเลยไหมจ่า
ลงน้ำเลยเหรอ
เออ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บางบ่อนะฮะวันนี้เรามาทริปปลาตันนะครับของน้าตี๋ ศุภชัยนะ อ่ะวันนี้มีเพื่อนๆมาเยอะนะมีกันแก๊ปมี
เพิ่งมาครั้งแรกนะครับยังไม่เคยเลยครับแต่ครั้งนี้เคยแล้ว
พี่คิวน้องเต๋อเหมือนเดิมเดี๋ยวผมตกน้ำเช้าน้องเต๋อจะมาตกต่อนะ
เดี๋ยวมาดูว่าจะ
แล้วก็
แก้มือได้สำเร็จหรือไม่
เดี๋ยว จะมีอีกคนหนึ่งนะที่เราให้มาด้วยนะนี่ฮะ
ครับ
บางฟานนะครับเรามาให้มาตกวันนี้เป็นปลาตันนะไหวไหม
ครับ ก็ <laughs> พูดไม่ถูก
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เขินเขินเขินกล้องเขินกล้อง
ไม่ได้ตกปลาตันนานแล้วด้วย
โอ้ปีแล้วมั้งที่เรามากันใช่ไหมครั้งนั้นครั้งแรกนะครั้งนี้ครั้งสอง
ใช่ปีแล้ว อ่ะปีละครั้งเลย
นะเดี๋ยวจะดูว่าครั้งสองจะเละกว่าครั้งแรกหรือไม่
เดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> ลุ้นกัน
ได้โอเคฮะเดี๋ยวจะเริ่มตกกันแปดโมงนะครับตอนนี้ก็ทยอยเตรียมของกันแล้วนะครับ <coughs> ก็ คนน่าจะทั้งหมดประมาณหกสิบคนนะก็เดี๋ยว
จะมาเจอคนดังในโซเชียล
อ่ะเดี๋ยวเตรียมพร้อมครับ ใช่อันนั้นสีฟ้าถ้าขานั้นน่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ ใกล้เริ่มแล้วนะครับ เดือดไม่เดือดเดี๋ยวรู้กัน
กูไม่รอแล้วหลัว
อ่าเตรียมพร้อมนะครับ น้ำเช้าจะเป็น Fishman เจ็ดหกสองนะครับแล้วก็ Headshot สิบกรัมนะมาเป็นหัวน้ำเช้านะครับ เอาบังฟันไปไหน
อ้าวเอาเฉยเลย เอาเอาเฉยเลย
มาแล้วตัวแรก แรกมาแล้ว
ผมอยากใช้เท้านะ
ตัวแรกมาแล้ว
โดนแดดนะ ผมไม่หยุดนะพอมันหน่อยมันก็ตัดต่อ ไม่ใจนะผมไม่ใจ
อะไรก็
แป๊บเหรอ รอบนี้รอบต่ำเหรอ รอบต่ำอย่างนี้ไม่ทันถึงไม่ดี ไปได้ไง
ใส่ดีใส่ดีปลาใส่ดี ใครเขาใช้เบรกกัน โอ้ยบินบินบิน
โอ้ยโลนะ
ปากสีก ปลากินไม่ไกลนะครับลงกินเลยนะ ปลากินเรื่อยๆนะ เอ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่ เดือดอยู่ นะครับโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ โทษนะโทษนะ โอ้โทษโทษโทษครับ ดินใหญ่แล้ว โอ้
โอ้ ตักเลย เอาให้ถึงที่
นะ
เอาให้ถึงที่นะบอกลงนะ
แป๊บนึงนะ
เริ่มมาแล้ว
โอเคครับโทษครับ
มาสาวสาวไม้นะ
เดือดอยู่เดือดอยู่ อยู่กลางไปไกลหน่อย
ผมหายไปแล้วมันเป็นไกลๆนะ
ไปไกลหน่อย
เมื่อกี้มันอยู่ใกล้ๆหมดเลยนะ ส่วนตัวโอกาสหลุดมาเยอะนะ หลุดแบบ แบบยังไม่ทันเยอะไปเลย
โทษนะโทษนะ นะครับ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ผมตีว่าวมาสี่ไม้แล้วพี่
โอเคหลุดละ ไกลหน่อยพี่ ลงปุ๊บกินเลยอ่ะ
ว่ามันมีตัวหางที่มันเอา
นะครับหลังยืนคนนะ น่าจะน่าจะต้องลงแล้วล่ะ มีอยู่ครับ
เหยื่อเล็กมีเยอะ
มีครับมี
ว่าคนเหยื่อนี่ของรถ
ใช่ครับ
นะครับกับเรือวางกันแจ๊ค สีเขียวตองนะยี่ห้อต่ำนะเป็นห้อเด็ดได้ น่าจะเป็นห้ากรัมนะครับก็เดี๋ยวใช้คัน pop up นะ เป็นคันมาติดต่อ
โหลดมาเป็นคันเล็กนะครับหัวเล็กนะ ดูปลากินลอยๆนะครับ
ดูปลาเก็บมาหน่อย
เอาเลยครับ ไม่หลังธรรมดาแล้วพาดคอแล้วบัง
สิบห้า
น้ำเช้าจบแล้วค่ะ
กี่ตัว
แปดเก้าตัวได้มั้ง
เก้าตัวเพราะว่าไอ้โน้ตก็ปลายาวแล้วก็ดี แหวกแนวไปเลยนะครับแล้วก็
มันกินสีอะไร
ขาดเลย
นะ
กินหมด
กินทุกสีใช่ไหม
เจอระดับจริง
เรามันสายตะกอ
เออไอ้โน้ตโดนแล้วนะ เก็บด้วยคอ ไม่ออก ถึงไหม
นะนี่ไงสวิง
ต้องแหวกไปเลยนะ
พี่บอลมีแบงค์สตีฟอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มีพี่มีหลายตัว ผมผมเข้าไปค้นมาหมดแล้วพี่
บ้านพี่บอลนะ
ใช่ เข้าไปลุยมาหมดแล้ว
ไม่ถึงโลก็แปด
พี่เห็นรอบนี้ไหม คุณคุณนะ
ของพี่บอล พี่นู่นเหมือนกันนู่นน่ะ
ไม่แก๊งแก๊งเนี่ยมาจากจบที่นั่นหมดจบหลักสูตรเดียวกัน
นู่นน่ะลอกพี่บอลผมปล้นมา หักคอแกมา ไม่เห็นกินเลยวะ
ฟังหลอก
รอซื้อนี่หว่า
เออ
รอซื้อนี่หว่า
เวลาขึ้นมาไม่ไม่เอาแล้ว ทีหนึ่งตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตังไม่เห็นตัวสิ
ไม่ไอ้สามทีนั้นตัวเดียวหรือเปล่า
มันโฉบไงไม่ไม่ไม่เข้าไม่มีรอยไม่มีช็อคไม่มีรอย
โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะฮะ
เดี๋ยวจะให้จะให้เออจะไม่ขึ้นนะ ไม่โฉบ
มานี่แล้วมานี่แล้ว โทษนะครับซ้ายฮะ โทษนะครับโทษนะครับซ้ายตัวครับ
เดี๋ยวข้ามไปครับ
เดี๋ยวนั้นเราอยู่ข้างหน้านี้ครับ
อ่ารถลงไปจบ เฮียโจรไปแล้ว
โอ้โห เขาเสยไปค้าง กระดีครับ กระดีดีฮะนี่ฮะปลาต้องกินกระดี เป็นแองเจิลบุฟเฟ่นะครับ สามจุดห้ากรัมนะตัวนี้ ก็ดี โอ้โอ้โอ้โทษนะครับโทษนะครับ สวิงอยู่ที่บังฟาน โทษนะครับโทษนะครับ โอ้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  เออยา อ่า หรอ <laughs> ได้มากี่ตัวตรงนั้น อืม ตรงนี้ก็กินกินปักดีตอนนี้นะ ตอนนี้เนี่ยปัก แต่กระดี่ก็กินนะกินเรื่อยๆ
กันให้เต๋อมาเก็บนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะได้ไหม ไปไหนอะหวังจะไปไหนอะ
เดี๋ยวไปตามหาความฝันหน่อย
อ่า
ฝั่งนี้ฝันริบหรี่มาก
ตอนนี้ปลากินฝั่งนู้นดีกว่านะ
ได้ไปกินทางฝั่งนู้นดีกว่า ออกไปสักรอบหนึ่งเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้
ถ้าว่าไม่แดดเดี๋ยวกลับมา
อ่ะตอนนี้ก็ไปนั่งพักนะครับเดี๋ยวให้น้องตกนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตกต่อ ตอนนี้เต๋อโดนแล้วนะ ว่าเต๋อจะหาปลาเจอนะ <laughs> ตอนนี้ก็เก็บขึ้นเรื่อยๆนะครับปลา ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมุนนะครับ เพราะปลาก็มีอยู่ นี่นะให้เต๋อมาเก็บต่อนะ ก็ยังกินสีเดิมนะมันเป็นปลายางสีตุ่นๆนะออกเขียวๆเกล็ดนะครับปลายางเป็นปลายิ้มนะ มาหาต่อหาต่อ ไงวันนี้ยากไหม
ยากครับ ยากเหมือนเดิม
อันเนี้ยมันจะต่างจากบ่อที่เคยไปจะกอคนละแบบกัน
<laughs> อ่าใช่แต่ละบ่อเหมือนว่าปลากินไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ละสีการกออะไรแต่ละเหยื่อทุกอย่าง
อืม แล้ววันนี้สภาพน้ำก็คนละแบบ
อืมใช่ใช่
ไม่เหมือนกัน คราวรอบบ่อบ่อก่อนๆที่เคยไปมันจะกินแบบกอลอยๆ
ใช่
อันนี้จะค่อนข้างติดพื้นนิดนึง เดี๋ยวมาดูดูนี้จะได้ตัวได้ตัวเพิ่มไหม ยังไงครับยังไง
ห่วงหมด
ห่วงหมดหมดห่วง
ต้องกลับมาก่อนช็อกเชือกหมดเลยเนี่ยเราต้องมาต่อช็อกก่อนถ้าว่ามันห่วงไม่หมดถ้าไม่ต่อช็อกเลยไม่ได้กลับมาหรอก
โอ้โห โอ้ปลาหมดบ่อแน่
หมดบ่อ
โอ้ เล่นซะหมดห่วงเลย
หมดบ่อ
กระดีอย่างเดียว
ดีล้วนๆ เพิ่งจะมาเอาดีตะเกียบ
อืม หมดเวลาแล้วครับตอนนี้ก็
เขาชัก
เย็นละเดี๋ยวจะเก็บของนะครับ
ต่อครั้งต่อครั้งเลย
ก็วันนี้ก็ได้มาพอสมควรนะเต๋อก็ไปเก็บมาได้ประมาณหกตัวใช่ไหม
หกตัวครับ
อ่าก็ได้จากปลายาง
ใช่ปลายางแล้วก็กระดี่แองเจิลบุฟเฟ่ด้วย
ปลายางก็อ่า เพราะผมก็เก็บได้จากกระดี่นะปลายางบ้างก็นิดหน่อยนะครับก็สรุปก็ประมาณยี่สิบ
ใช่
กว่าตัวประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรายกปลาขึ้นมาดูนะครับ
อ่ะ
ก็ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับนะ
นี่ นี่นี่ผู้ร่วมทริปอีกคนหนึ่งวังฟานเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยจะเป็นลม
อุ้ยวันนี้ลมแรงจะตาย
จะเป็นลมลมอย่างแรง
ลมอย่างแรงไม่ได้ได้ปลาเยอะนะลมแรง
นะก็แต่ก็ยี่สิบนะเกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบเกือบยี่สิบคือถ้าว่าถ้าว่ารวมหลุดรวมไม่หลุดนะประมาณสักสี่สิบได้ดูละ
อ่า ใช่ถ้าของผมรวมหลุดด้วยประมาณห้าสิบอ่ะ หลุดกันเยอะมาก
โอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้ว่ามันปลามกัดดีนะคืออ่อนว่างั้นดีกว่า
มือนิ่มไงไม่ได้ตกนาน
เออ
<laughs> นะ
นะนานที
ครับผมก็วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ
อ่า
อ่ะไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับก็วันนี้ทริปมันๆนะก็เดี๋ยวมาดูนะผมน่าจะมีไปแจมกับบางอีกนะครับ
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวพาเต๋อไปเที่ยวโอ
ได้ได้นะเหมือได้นะเหมือ
เคครับ ไปพบกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคลียร์ก่อนเดี๋ยวเละ อ่ามานี่นะครับผลประกอบการวันนี้
มา
เอ้าไม่มีไม่เห็นมีสักตัว
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ขายเลยเหรอครับ
ไม่ได้ขายฮะ
นี่นะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณยี่สิบ
ประมาณนั้น
ประมาณยี่สิบได้
อ้วนนะ
โลกว่าแล้วแหละ